คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะมื้อนี้เป็นเช้าของวันที่9สิงหาคม 2565เนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ไปทำบุญอยู่วัดมาแล้วนะคะตักบาตรทำบุญ มาแล้วแอดก็ได้มาติดตามตัวเลขแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางกับลาวพัฒนาคือเก่าค่ะสำนักแรกที่มามื้อนี้ก็คือ สำนักของ FC คนเมืองเกินนะคะท่านผู้ชมค่ะซึ่งสำหรับ FC คนเมืองเกินเมื่อวานนี้เพิ่นก็เข้าโตลูดโตวิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แต่บ่เข้าโตเจาะเฮาก็ตามต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นเข้า8เมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งตัวเลขก็น่าเสียดายนะคะ808เลขล่าง28นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามื้ออื่น วันที่10สิงหาคม 2565FC คนเมืองเกินใช่เฮามาตัวใดเน้นตัวใดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นบอกแอดว่างวดนี้ เขาแน่นอนเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าจังซั่น ไปฟังนำกันไปเมืองนำกันกับท่านผู้ชมค่ะว่าตัวเลขแนวทางสิเข้าตัวใดเนาะค่ะเนาะไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะก่อนที่จะไปพูดถึงตัวเลขแนวทาง งวดวันที่9งวดวันที่10ของ FC คนเมืองเกินนะคะแอดก็ขอย้อนมึงผลงานของ FC คนเมืองเกินก่อนนะคะเนาะ สำหรับวันที่8นะคะ FC คนเมืองเกินก็เข้ารูดที่8นะคะท่านผู้ชมค่ะเข้ารูดที่8ส่วนวันที่5 FC คนเมืองเกินนะคะ เข้า ตัวตรงตัวเจาะนะคะคือ43นะคะ ส่วนวันที่3 FC คนเมืองเกินเข้าตัวรูดนะคะคือ10รูด110นั่นเองนะคะ ส่วนวันที่1 FC คนเมืองเกินเข้าตรงๆคือ94นะคะ วันที่29 FC คนเมืองเกินเข้า ทั้งบนทั้งล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าล่างไปออกบนบนมาออกล่างนะคะอันนี้คือผลงานของ FC คนเมืองเกินเนาะค่ะเนาะ ที่บ่พลาดจักงวดกับท่านผู้ชมค่ะแต่ว่า ลางวดก็เป็นตัวเจาะลางวดก็เป็นตัวลูดเนาะค่ะเนาะ ที่ ผ่านมาวันที่8ก็คือเข้าตัวลูดกับท่านผู้ชมค่ะ รูด8ออก808นะคะ
ค่ะท่านผู้ชมคะไปติดตามตัวเลขแนวทางของ FC คนเมืองเกินนำกันเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทาง FC คนเมืองเกินค่ะบนนะคะ บนเพิ่นให้วิ่งลูดที่9กับ3เนาะค่ะเนาะ เน้น
91 92 ตัวรองลงมาค่ะท่านผู้ชมมี 81 84 90 93 98 อันนี้คือบนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนล่าง ล่างวิ่งรูดที่ 8 กับ 0 ล่างวิ่งรูดที่ 8 กับ 0 นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเน้นของเพิ่น เน้น 81 84 ตัวรอง 01 02 03 04 แล้วก็ 83 เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือตัวรองนะคะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนเลขน่าจะมา เลขจะน่าจะมาของเพิ่นมี 01 02 แล้วก็ 81 นะคะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของ FC คนเมืองเกินเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ บนเน้นรอง อันนี้คือตัวเน้นของเพิ่นเนาะค่ะ ตัวรองก็จัดเบิดคือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเน้นตัวรองนี่ค่ะ อันนี้เลขที่น่าจะมา นี่ค่ะ นี่คือตัวเลขแนวทางของ FC คนเมืองเกินเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นก็ให้บนเป็นบนล่างเป็นล่าง ท่านผู้ชมก็ได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งตัวเลขแนวทางค่ะ บ่หลายตัว ถ้าพูดถึงเนาะค่ะเนาะ มีตัวเน้นตัวรอง ท่านผู้ชมก็ส่วนมากของเพิ่นสิเข้าตรงๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดา FC คนเมืองเกิน เที่ยวนี้จะเป็น EP ที่ 9 นะคะ EP 9 เพิ่นบ่หลุดจักเทื่อเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นก็จะเข้ามาตลอดนะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของเพิ่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็พิจารณาเอานะคะ สำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ